สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลดราคาสินค้าจำเป็น เจ็ดสิบสอง รายการ ตั้งแต่ ห้าถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดภาระช่วงโควิด วันที่ สิบเจ็ด เมษายน เพจ เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้า ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เริ่มแล้ว ลดราคาสินค้าจำเป็น เจ็ดสิบสอง รายการ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม โดยกระทรวงพาณิชย์ จับมือผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ สิบสี่ ราย และห้างค้าปลีก ทั้งรายเล็กใหญ่ทั่วประเทศ ลดราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ห้าถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวน เจ็ดสิบสอง รายการ แบ่งเป็น หก หมวด ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบด้วย หนึ่ง หมวดอาหารและเครื่องดื่ม ลดราคาตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ข้าวสารบรรจุถุง น้ำมันปาล์ม ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊กคัพ นมถั่วเหลือง นมพร้อมดื่ม ยู เอส ที โยเกิร์ต นมเปรี้ยว สอง หมวดอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็ง ลดตั้งแต่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเซเว่น และ ซี พี Fresh Mart สาม หมวดซอสปรุงรส ลดราคาตั้งแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ เด็กสมบูรณ์ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่ง เด็กสมบูรณ์ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง ซอสปรุงรส สี่ หมวดของใช้ประจำวัน ลดราคาตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ กระดาษชำระ แป้ง แป้งเด็ก ยาสีฟัน แปรงสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก สำลี ผ้าอนามัย ห้า หมวดผลิตภัณฑ์ชำระร่างกาย ลดราคาตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ สบู่ก้อน สบู่เหลว แชมพู ครีมนวดผม โฟมล้างหน้า และ หก หมวดผลิตภัณฑ์ซักล้างได้แก่ ลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ผงซักฟอก น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างขวดนม น้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาดพื้น พาณิชย์ตื่นตัว จับมือภาคเอกชน เตรียมระดมสมอง พลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังวิกฤต นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า ได้ประชุมร่วมกับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ และห้างค้าปลีกสมัยใหม่ รายใหญ่ เพื่อขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการ ปรับลดราคาสินค้าลง เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ ให้กับประชาชน ในช่วงที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยตั้งเป้าหมายที่จะลดราคาขายในสินค้าหมวดอาหาร และสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยรายละเอียดต่างๆ จะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ ด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม รองอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่า การที่กระทรวงพาณิชย์และผู้ประกอบการจะร่วมมือกันลดราคาสินค้าในครั้งนี้ถือเป็นนโยบายที่เกิดจากความตั้งใจร่วมกัน เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในสถานการณ์วิกฤตนี้ นายวีรศักดิ์ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้จับมือกับกลุ่มเซ็นทรัลช่วยเหลือผู้ประกอบการโอท็อปและขนาดกลางและเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ในการขยายตลาดผ่านทางช่องทางออนไลน์หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จนทำให้ยอดขายลดลงโดยจะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการทั้งสองกลุ่มนำสินค้าขึ้นจำหน่ายบนเว็บไซต์ เจ ดี Central ซึ่งเป็นตลาดกลางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ระดับประเทศที่รวบรวมสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้าอื่นๆกว่า ห้าหมื่น รายการมีผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าเยี่ยมชมซื้อสินค้าราว หนึ่งจุดห้า ล้านคนต่อปีขณะที่นางสาวพิมชนกวอนขอพรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากล่าวว่านายจุรินทร์มอบหมายให้ผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์เตรียมร่วมมือกับภาคเอกชนทั้งเกษตรกร สหกรณ์ เอส เอ็ม อี ตลาดการค้าส่งค้าปลีก โมเดิร์นเทรด แพลตฟอร์มออนไลน์ และผู้ส่งออกเพื่อพลิกโควิดเป็นโอกาส โดยเตรียมพลิกฟื้นเศรษฐกิจทั้งภาคการผลิต การตลาด การค้าภายในประเทศ และการส่งออกในช่วงโควิด สิบเก้า ขณะนี้กำลังจัดเตรียมกำหนดการให้นายจุรินทร์ได้พบปะกับผู้ประกอบการและลงพื้นที่รับฟังปัญหา หาวิธีการแก้ไขปัญหา และวางแผนการทำงานในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม หกสาม นี้ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานปล่อยคาราวาน รถพุ่มพวง พร้อมส่งเจลธงฟ้าล็อตแรก บริการประชาชน ในโครงการธงฟ้า ฝ่าภัยโควิด สิบเก้า และเสวนาแนวทางการบริหารจัดการผลไม้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลาน เอส ไฟว์ อาคารอเนกประสงค์ ตลาดไทย จังหวัดปทุมธานี โดยภายหลังการเสวนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แถลงข่าวกับสื่อมวลชนว่า มาตรการในการช่วยเหลือชาวสวนผลไม้นี้ ได้ดำเนินการร่วมกันระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กับกระทรวงพาณิชย์ และได้มีการหารือร่วมกัน ทั้งในส่วนเกษตรกร รวมทั้งลงผู้ประกอบการตลาด รวมทั้งผู้ส่งออกด้วย และเรามีข้อสรุปร่วมกันถึงมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตร ในการที่จะช่วยเหลือต่างๆดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ในส่วนของชาวสวน ได้มีมาตรการในการเร่งรัด โดยกระทรวงเกษตร ในการให้การรับรอง จี เอ พี ที่สวน เพื่อให้สวนได้รับการรับรองว่ามีมาตรฐานและสามารถส่งออกได้ กับในเรื่องของการเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของคุณภาพ รวมทั้งในเรื่องของการปรับปรุงแรงงาน เพื่อให้มาช่วยเก็บคนผลไม้ในพื้นที่ตามเขตแต่ละพื้นที่ มาตรการที่สอง คือมาตรการช่วยเหลือล้งที่เป็นผู้รวบรวมผลไม้สำหรับล้งนั้นได้มีมาตรการในการช่วยเหลือการรวบรวมผลไม้กิโลกรัมละสามบาทสำหรับล้งโดยใช้เงินคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรของกระทรวงพาณิชย์ส่วนมาตรการในเรื่องของการช่วยเหลือสหกรณ์จะมีการชดเชยดอกเบี้ยให้ร้อยละสามเป็นเวลาหกเดือนให้กับทางล้งและสหกรณ์ที่รวบรวมผลไม้นอกจากนั้นจะช่วยเรื่องค่าบริหารในการรวบรวมเพื่อการส่งออกอีกกิโลกรัมละห้าบาทมาตรการที่สามสำหรับผู้ประกอบการที่มาทำสัญญาตามพระราชบัญญัติเกษตรพันธสัญญาจะมีการช่วยเหลือชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ที่มาทำสัญญาระยะยาวกับเกษตรกรร้อยละสามเป็นเวลาหกเดือนมีงบประมาณตั้งไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับฤดูการผลิตนี้มาตรการที่สี่สำหรับผู้แปรรูปผลไม้มีมาตรการในการช่วยเหลือดอกเบี้ยร้อยละสามเป็นเวลาสิบเดือนให้กับผู้แปรรูปผลไม้ในฤดูการผลิตนี้มาตรการที่ห้าคือผู้ประกอบการตลาดในประเทศประกอบด้วยสหกรณ์ต่างๆซึ่งมีอยู่แปดร้อยแห่งทั่วประเทศจะสนับสนุนให้ใช้คาราวานรถธงฟ้าเพื่อช่วยกันกระจายไปทั่วประเทศแล้วจะมีมาตรการในการรณรงค์เพิ่มการบริโภคในโอกาสเทศกาลต่างๆเพิ่มช่องทางในเรื่องของการค้าออนไลน์ด้วยและมาตรการที่หกคือกลุ่มผู้ส่งออกสำหรับกลุ่มผู้ส่งออกนั้นจะมีมาตรการในการที่จะช่วยดำเนินการที่กระทรวงพาณิชย์เป็นตัวกลางจัดเวทีพบปะกันระหว่างผู้นำเข้าผลไม้ของต่างประเทศกับผู้ส่งออกของไทยโดยพบกันบนออนไลน์เพื่อที่จะสามารถส่งออกผลไม้ได้มากขึ้นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการรวมทั้งเตรียมแพลตฟอร์มต่างๆที่มีศักยภาพระดับโลกเช่น Tmall ของจีน บิกบาสเก็ต ดอท คอม ของอินเดีย อเมซอน ดอท คอม ที่สิงคโปร์และจตุจักร ดอท คอม รวมทั้ง ข่าวคอมเมิร์ซ ดอท คอม ของสหรัฐอเมริกาเป็นต้นเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะระบายไปยังตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งทูตพาณิชย์ตนได้สั่งการให้ทูตพาณิชย์ทำหน้าที่เซลแมนผลไม้ประเทศในการช่วยระบายผลไม้จากประเทศไทยไปสู่ประเทศในความรับผิดชอบของทูตพาณิชย์อย่างไรก็ตามสำหรับการดำเนินการในช่วงระยะเวลานี้ขอให้เป็นภาพรวมว่าสำหรับตลาดผลไม้ในภาพรวมนั้นเราจะมุ่งเน้นทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศโดยเน้นทั้งตลาดออฟไลน์และตลาดออนไลน์เข้ามาช่วยเสริมสำหรับตลาดในประเทศที่ว่าเน้นตลาดออฟไลน์คือตลาดกลางซึ่งได้รับความร่วมมือจากตลาดไทยและอีกหลายตลาดทั่วประเทศอย่างดียิ่งในวันนี้เป็นแหล่งสำคัญในการช่วยระบายผลไม้ ทั้งตลาดสดในหลายพื้นที่ของประเทศ และรถเร่ผลไม้พุ่มพวงที่เราจัดขึ้นมาเพื่อกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ เพิ่มการบริโภค รวมทั้งการจัดพื้นที่ให้เกษตรกรสามารถมาขายที่ห้างโมเดิร์นเทรด ซึ่งขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้ว แต่ยังไม่เอิกเกริก เนื่องมาจากเกรงปัญหาเรื่อง Social Distancing แต่ก็ได้ดำเนินการขึ้นแล้ว รวมทั้งพาณิชย์จังหวัดจะต้องทำหน้าที่เซลแมนผลไม้จังหวัด เพื่อจัดออเดอร์ไปยังจังหวัดที่มีผลไม้ออกมาก เพื่อเพิ่มการบริโภคในจังหวัดที่พาณิชย์จังหวัดนั้นๆ รับผิดชอบ เช่น สั่งซื้อลองกองจากนราธิวาสไปขายที่อีสาน เอามะม่วงจากอีสานมาส่งมาขายที่กรุงเทพ เป็นหน้าที่ของพาณิชย์จังหวัดได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนตลาดในประเทศ นอกจากตลาดออฟไลน์ ก็จะเป็นตลาดออนไลน์ ขณะนี้เราได้หารือกับไปรษณีย์ไทย พร้อมให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยบริการอย่างน้อย สองร้อย ตัน ที่จะไม่คิดค่าขนส่ง หรือค่าส่งทางไปรษณีย์ จะช่วยให้สหกรณ์วิสาหกิจชุมชนเกษตรกร สามารถขายผลไม้ผ่านไปรษณีย์ ซึ่งใช้ชื่อว่า Thailand Post Smart จะช่วยระบายสินค้าทางออนไลน์ได้อีกช่องทางหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดไทยรัฐและคมชัดลึกขอบคุณค่ะชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ด และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ